่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบกันเรื่องอาหาเรปริโกเดสัญญาคำว่าอาหาเรปริโกเดสัญญานี่แปลว่าเราพิจา,ารณาหัน่าเป็นของปฏิกูล สำหรับพระกรรมฐานกองนี้องค์สมเด็ดพจพญะนินสีสอนไว้สำหรับบคุคคลผู้มีจริตเป็นพุทธจริตก็คือเป็นคนฉลาดเช่นเดียวกับทรงสอนทาตสีรูปสมานุสติกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานเพราะว่าในบคุคคลผู้มีความฉลาดนี้องค์สมเด็จพระนินสีให้กรรมฐานไว้สามอย่าง เออหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานสองอาหารเรปฏิโกสัญญาสามจตุธาตุฐานสี่สี่อุปสมานุสติกรรมฐานสี่อย่างด้วยกันสำหรับคนฉลาดกรรมฐานสี่อย่างนี้คนโง่ไม่เกี่ยวแต่ว่าท่านในตอนต้นโง่แล้วต่อมาฉลาดแล้วใช้ได้ ถ้ายังมีความฉลาดไม่พอห้ามใช้ที่ห้ามในใครห้ามอาตมาห้ามเองพระพุทธเจ้ายังไม่ห้ามพระพุทธเจ้าไม่ทรงห้ามแต่ว่าไม่ทรงประทานให้ตั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรเพราะถ้าว่าคนโง่ไปใช้ข้ามองไม่เห็นเมื่อมองไม่เห็นก็จะเกิดอาการกลุ่มกลุ่มแล้วดีไม่ดีก็จะไปโกรธพระพุทธเจ้า ว่าของดีแท้ๆทําไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเป็นของไม่ดีในที่สุดก็จะเลยนึกด่าพระพุทธเจ้าขึ้นมามันก็จะซวยกันใหญ่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ทรงประทานให้ก็อย่าเพิ่งใช้ถ้ายังคิดว่างโง่อยู่แต่ก็แปลกนะถ้าคนใดมีความรู้สึกตัวว่างโง่ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลนั้นฉลาดแล้วแต่คนใดมีความทะนงตนว่าฉลาดอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้าถบอว่าโง่ใหญ่เป็นบรมงโง่ก็เพราะว่าพระเทวทัตท่านเป็นผู้ทรงฌานโลกีแต่ว่าจะไปปกครองพระอหรหันต์เป็นอนั่นาที่เป็นอนั่มารู้กันได้ว่าพระอหรหันต์คือหรือว่าพระอริยเจ้าก,ก็ดีพระผู้ทรงฌานก็ดี ไปอยู่ในในที่ไหนก็ดีถ้าหากว่าไปอยู่กับพระที่เป็นปุถุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสพระโวนนี้จะถูกพระโพนั้นเฉดออกจากสถานที่เกลียดเขาเกลียดเขาอยู่กับเขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าขัดคอเขาความจริงท่านไม่ได้ไปเขาไม่เข้าไปขัดคอด้วยความจริงใจแต่ว่าปฏิบัทาเขานั่นนั่นท่านนั่นแหละ เข้าไปขัดคอเขาคือมีปฏิปทาไม่เหมือนกันเพราะพระผู้ทรงฌานยังมีฌานทรงอยู่คนดีเมื่อเข้าถึงความเป็นพระอริยเจา้าคนดีพระทั้งหลายเหล่านี้ท่านไม่สะสมในทรัพย์สินเป็นนักเสียสละเป็นนักเกื้อกูลแกให้แกสังคมแต่สำหรับท่านที่มีความนิยมในทรัพย์สินคือเป็นชาวพวกโลกีวิสัย กำลังใจยังสั่งสมอยู่ก็เลยไม่ชอบใจท่านผนูกนี้เห็นว่าเป็นการทำลายความดีของตนนี่พระอริยเจ้าในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพล <c oughs> โดนพระผู้นี้เล่นง,งานปนปี้มันนับไม่ทนไม่ว่าที่ไหนมีที่นั่นเว้นไว้แต่ว่าท่านเจ้าของถิ่นผู้นั้นท่านจะมีใจเป็นธรรม ถ้ามีใจเป็นธรรมท่านก็เห็นด้วยแกการกระทำของพระอริยเจ้าทุกประการที่พูดมานี่ไม่ได้บอกว่าาตมาเป็นพระอริยะนะเท่าที่เห็นมาบางท่านมีอุปนิสัยคล้ายพระอริยเจ้าท่านจะเป็นแลอไม่เป็นก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่สั่งไม่สม ไม่กอบไม่โกยได้ถ้าเขาได้ลับสการะมาเท่าไรก็แจกจ่ายไปเท่านั้นเป็นส่วนสาธารณะประโยชน์ทาให้เป็นประโยชน์แก่สังคมสมาคมแต่ว่าคนที่รับนั่นแหละดีไม่ดีก็ระดมคําแช่งคาําด่าการนินทาสรนเสริญดีไม่ดีก็จะไล่ไปจากที่อันนี้มีเยอะ ทุกสถานที่แม่ครูบาศรีวิชัยท่านจะเป็นอะไราอาตมาก,ก็ไม่ทราบแต่ว่าจริยาของท่านน่ารักคล้ายพระอริยเจ้านะี่นี่ไม่ได้พยากรณ์นะฟังให้ดีว่าคล้ายคลยกันมีนักเป็นนักเสียสละในหลวงปู่ชุมาา่มปาษาที่โกรกนดีเป็นนักเสียสละสร้างเป็นที่สาธารณประโยชน์ไม่รู้ว่ากี่สิบแห่ง อย่างนี้ท่านนั้นหลายเหล่านั้นก็โดนดีจากพวกอารมอยู่ตลอดเวลาแต่ว,ว่าตัวท่านเองท่านก็ยิ้มเสมอไม่กันใครจะด่าจะว่าจะนินทาท่านก็ยิ้มท่านก็มีความสุขใจแต่คนที่นินทาว่าร้ายเกิดความทุกข์ถึงกับความบีบัติไปก็มากมาย มันเป็นอันว่าผลแห่งอาธรรมยองทำให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์เป็นเรื่องของเขาตอนนี้ก็มาพูดกันจะพูดเรื่องอาหารเรยปิติโกเดสัญญาแ้ะไปกันยังไงกันันก็ไม่รู้ในพูดให้ฟังเป็นอันว่าธรรมะสี่อย่างในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนแก่คนฉลาดถ้าว่าใครยังคิดไม่ออกก็จงอย่าเอาไปใช้นะมันจะหนักใจปเปล่า ถ้าความนิยมเกิดขึ้นมาเมื่อไราเห็นด้วยแล้วก็พาให้ทราบถอว่าท่านเกือบจะเข้าพระนิพพานอยู่แล้วเป็นอันว่าในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระบรทีพแก้วให้พิจารณาแบบนี้คือว่าเวลาที่เห็นอาหารเข้า <c oughs> เมื่อใครเขานำอาหารมาให้ก็ดีเนเราจะปรุงบริโภคก็ดี องค์สมเด็จพระจินสีทรงดัดว่าจงอย่าติดในรสของอาหารจงอย่าติดในกลิ่นของอาหารจงอย่าติดในสีของอาหารว่ารสของอาหารนี่ดีรสเลิศเป็นที่ชอบใจอย่างนี้ถ้าไม่มีแล้วบริโภคอาหารไม่ได้ยันนี้เขาเรียกว่าติดในรสอาหาร บางรายก็ติดในกลิ่นของอาหารอาหารประเภทนั้นมีรสเสมอกันแต่กลิ่นมันไม่เหมือนกันต้องเติมน่นนิดต้องเติมนี่หน่อยให้กลิ่นจะนั้นมันมีจริงจะกินได้ <c oughs> บางท่านรสด,ดีแล้วกลิ่นดีแล้วแต่สีมันไม่สวยจะต้องปรุงสีก็อาหารให้เป็นประเภทนี้จริงจะกินได้รวมความแล้ว เป็นอันว่าคนประเภทนั้นไม่รู้เรื่องราวตามความเป็นจริงเพราะว่าอาหารจะมีรสดีก็าตามจะมีสีดีก็าตามจะมีกลิ่นดีก็าตามเรากินเข้าไปเท่าไรไมันก็แก่ทุกวันไม่มีอาหารประเภทใดที่ช่วยช่วยบุคคลไม่กลายเป็นคนแก่ไม่มียิ่งกินเท่าไรก็ยิ่งแก่ ยิ่งเลือกอาหารมากเท่าไรก็ยิ่งแก่เร็วเท่านั้นแก่เร็วเพราะอะไรเพราะใจมันไม่สบายถ้าเห็นอาหารมีกลิ่นมีสีมีรสเป็นที่ไม่ชอบใจอารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์อารมณ์ใจเมื่อเกิดอาการงุนงานเ <c oughs> มื่อความงุนงานความไม่สบายใจเกิดขึ้นร่างกายมันก็สุดโทมเพราะความไม่พอใจมันเป็นไฟเผาผลาญ ตามที่กล่าวมาแล้วในพรมวิหารสี่ตรงนี้สมันสังหารตัวเองในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาหารทุกประเภทจะเป็นอาหารพิเศษในเมืองมนุษย์ใดก็ตามหรือว่าจะเป็นอาหารทิพย์ก็ตามกินแล้วก็แก่เหมือนกันกินแล้วร่างกายมันก็มีโรคเหมือนกัน กินแล้วมันก็ยังป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันกินเข้าไปแล้วมันก็ตายเหมือนกันในเมื่อสภาวะของอาหารมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เราจะไปนั่งหลงไหลไฝ่ฝันในรสอาหารเพื่อประโยชน์อะไรในสำหรับอาหารเรปฏิกโกฏสัญญานี้ในตอนต้นท่านสอนบอกว่าจงอย่าถือในรสจงถืออย่าถือในสีจงแตถือในกลิน่น เราจะกินเพื่อยังอัตภาพให้ทรงอยู่เท่านั้นเพราะร่างกายมันต้องการอาหารที่องค์สมเด็จพระพิถมานทรงตัดว่าสเพสตาอาหารธิกาว่าร่างกายของสัตว์ทั้งหมดต้องมันอยู่ได้ด้วยได้เพราะอาหารอยู่ได้ด้วยเพราะอาหารถ้าขาดอาหารเสร็จแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ ตอนนี้ทีมที่มันยังทรงตัวอยู่นี่ยังไม่ถึงเวลาที่มันจะตายถ้าไม่มีอาหารปรนเปลยเข้าไปใข้มันมันก็มีทุกขเวทนาคือร่างกายธาตุสี่ไม่สมบูรณ์กันถ้าไม่กินอาหารเข้าไปแล้วก็ไอธาตุดินมันก็หย่อนถ้าไม่กินน้ำธาตุน้ำมันก็หย่อนอาหารมันก็มีธาตุน้ำด้วย็ี่บ่ทั้งธาตุน้ำและธาตุดินต้องปนเปลยเข้าไป <c oughs> าตุลมลมหายใจจัดว่าเป็นผัสสาะหารถ้าไม่มีถ้าขาดตกบกพร่องก็ตายไปเลยแต่ว่าย่อหย่อนร่างกายก็ไม่เป็นเรื่องก็ต้องการอาหารเหมือนกันผัสสาะหาัรคืออารมณ์ที่กระทบะอากาศถ้ามันไม่มีมันก็เจียงเหมือนกันมนโนสันเจตนาหาันอารมณ์ของใจ ถ้ากระทบกระทั่งกับอาหารที่มัน,นแถลงคือสิ่งที่ไม่ถูกใจอยู่เสมอมันก็มันก็พังเหมือนกักนความสุขไม่มีมีแต่ความทุกข์นี่เราจะปรับปรุงมันโนสัญเจตนา,าหารก็ปรับปรุงที่ใจของเรา <c oughs> ใจของเราก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดาโลกนี้ที่เกิดมาจะพ้นจากโลกก็ทำไม่ได้ มีลาบลาบมีแล้วลาบก็เส่อมได้ยศมันแล้วยศก็เสียมมีนินทาก็มีสรรเสริญมีสุขก็มีทุกข์เมื่ออะไรไม่เกิดขึ้นก็ทำใจวางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นอันว่ามนโนสัจเจตนา,าหาันมันก็สมบูรณ์ใจสบายเมื่อว่ากันถึงกวลิงเวลา,าหาันอาหารคือคำข้าวคืออาหารที่บริโภคเข้าไป <c oughs> จะเป็นข้าวเป็นกาแฟเป็นขนมปังเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรก็ช่างเถอะท่านเรียกว่าอาหารที่กินเข้าไปเรียกว่ากา็กาว่าลิงเวลาอาหารอาหารส่วนนี้มีความสําคัญองค์สมเด็จพระพระกักตรวันกล่าวว่ามันเป็นของปฏิกูลจงจะหลงในมันเพราะอะไรพืชพันธุ์ทั้งหมดที่เรากินเข้าไปมีผักมีข้าวมีหญ้ามีอะไรก็ตามเถอะ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมาจากไหนมันมาจากความสกปรกเราจะเห็นได้ว่าปุ๋ยที่ให้กับพืชผักพืชพันธุน์ยาหารทั้งหลายไม่ใช่ของสะอาดมันเป็นของสกปรกเอากันเห็นง่ายๆ <c oughs> ถ้าพืชผักต้นใดหรือชนิดใดก็ตามอยู่ใกล้สวม ถ้าเป็นส้มธรรมดาที่รากมันจะหยั่งลงมาในส้มได้พืชพันธัญญาหารต้นนั้นจะมีความงอกงามนอุจาระปัสสาวะที่เราถ่ายลงไปในส้มมนสะอาดให้มันสกปรกก็จะเห็นว่าสกปรกพวกที่ปลูกสวนผักทั้งหลายเขาเก็บอุจาระไว้เป็นประโยชน์อุจาระปัสสาวะนี่เขาเก็บไว้ให้มันเป็นประโยชน์ คือเขาไปละลายน้ำแล้วก็ใส่พืชพันธุ์ทังยาหาใไอพืชพันธ์นั้นหลายเหล่านั้นมันก็ปรากฏว่ามีความงอกงามขึ้นแม้แต่ต้นข้าวที่เราบริโภคเวลานี้ก็ต้องใช้ปุ๋ยหน้อ <c oughs> ปุ๋ยต่างๆปุ๋ยที่ดีที่สุดก็คือปุ๋ยคอกก็ได้แก่อุจาระของวัวเราควาย สิ่งตั้งหลายเหล่านี้มันสะอาดที่มันสกรปรกในเมื่อมันเกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยสิ่งสกรปรกและตัวมันเองมันจะสะอาดหรือสกรปรกในเมื่อที่เวลาเราจะมาปรุงอาหารเป็นเครื่องบริโภคเราก็ต้องมาชําระล้างซยก่อนถ้าไม่ชาระล้างมาสะถ้ามันสะอาดจ,จริง,รงๆเราก็ไม่ต้องชําระไม่ต้องล้างมันบางรายก็ถึงกับแช่ด,ด่างทับทิมก็มี เพื่อเป็นการทำลายโรคทำลายเหตุของความสกปรกที่มันจะทำให้เกิดโรคก,กับร่างกายนี่พูดถึงพื้นฐานเดิมมาถึงสัตว์ทั้งหลายเนื้อสัตว์ที่เราต้องการบริโภคสัตว์ทุกตัวมันสะอาดและมันสกปรกมันมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมีุจาระปัสสาวะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพปจจรณาใน ในร่างกายคือกายยคตานุสติกรรมฐานหรือว่าพิจารณาในธาตุสี่เจนว่า,าสัตว์ทั้งหลายก็มีธาตุสี่เหมือนเรามีอวัยวะเหมือนเรามีอุจาระปัสสาวะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเหมือนเราในเมื่อเราเคยพิจารณาไปแล้วว่าร่างกายขขงเราสกปรกนี่ร่างกายเขาสัตว์สะอาดหรือสกปรกคนและสัตว ที่บริโภคอาหารอาหารมันเป็นของสปกปรกและร่างกายของคนนั้นสร้างขึ้นมาได้ด้ว,ดวยของสปกปรกเมื่อสร้างขึ้นมาจะของสปกปรกร่างกายมันสะอาดหรือสปกปรกหมดเป็นอันว่าร่างกายทั้งร่างกายเนี่ยไม่มีอะไรสะอาดเพราะมันสร้างมาด้วยความสปกปรกนี่สัตว์ทุกประเภทก็เหมือนกันที่มันจะเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะศัยสิ่งสปกปรกเป็นอาหารของมัน <c oughs> ในเมื่อมันได้สิ่งสกปรกไปอาหารของมันแล้วมันจะสะอาดด้วยสกปรกมันก็สปกปรกบางท่านอยแก้บอกว่ามันก็มาหมดกันสกปรกกันอีตอนที่มาตั้งไฟทําสุกแล้วตอนนี้ยิ่งพิจารณาง่ายว่ามันสกปรกใหญ่เ <c oughs> <c oughs> พราะเราขอสกปรกหลายประการเข้ามารวมกันการปรุงอาหารแต่ละคราวต้องใช้ของหลายอย่าง ทั้งเนื้อและพืชพันธุ์พืชผักทั้งหลายและเครื่องปรุงสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ไม่เกิดมาจากความสกรปรกเหมือนกันหมด <c oughs> ในเมื่อต่างฝ่ายต่างสกรปรกมารวมเข้าก็เรียกว่าประมวลการสกรปรกเขไวเมื่อประมวลการสกรปรกเขไวแล้วเอาไฟไปตั้งไฟบอกว่าทำลายล้างความสกรปรกนั้นมาความจริงไม่ใช่ ความร้อนของไฟอาจจะทําลายโรคบางอย่างที่มีอยู่ในอาหารนั่นคือเชื้อโรคบางอย่างให้สลายตัวไปได้แต่ว่าความสกรปรกมันเพิ่มขึ้นอย่างพืชผักทั้งหลายนี่มันมีสีเขียวยังสดใสหยิบมาแล้วมันไม่มีอะไรเปื้อนมือมากนักจะมีก็เพียงฝุ่นละอองที่ติดที่ติดมันมาเปื้อนมือเรา แต่ถ้าพอประกอบข้าเป็นอาหารเข้าโอ้โห,โโหดูไม่ได้เลยมันมีกลิน่นข้าวกลิ่นอะไรตอะไรทุกอย่างเกลือกลั้วกันไปหมดติดมือเห็นชัดถ้ามือไปแตะมันถ้าถ้หากว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มาสะอาดจ,จริงๆเราก็เห็นว่าจะเวลาบริโภคอาหารแล้วก็ไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างมือ แต่อาหารที่เราเห็นว่าอร่อยจริงๆนั่นแหละดีจริงๆพรอกินอิ่มเสร็จก็เถอะวิ่งชุดไปตามๆกันที่ว่าวิ่งชุดไปตามๆกันเพราะอะไรก็เพราะว่ามันสกปปกต้องรีบเข้าห้องน้ำล้างมือล้างไม้ว่ากันจีปาถะไม่เหลือรอก,กันเรียบไม่มันเหลือ เอาน้ำล้างไม่พอเอาสบู่ฟอกเอาอะไรตัวอ,อะไรมาฟอกปือฟอกไม้กันเอ,เอาแปรงเข้าไปแปรงฟันเอายาซีฟันเข้าไปทูบวนปากเอายาแก้เหม็นปากนิเตริงเข้าไปอมแล้วก็บวนทำบวนทำไมเพคลายกลิ่นเหม็นจากปากไอ้คลายกลิ่นเหม็นจากปากมันกลิ่นอะไรก็กลิ่นจากอาหารที่เราชอบใจที่สุดที่เรากินมันเข้าไป เป็นอันว่าได้เรื่องที่ครานี้ได้เรื่องเพราะอะไรได้เรื่องเพราะว่าเราล่อขอสุกปโรกเข้าไปแล้วนี่ไอ,ขอ้ขอสุกปโรกหลายๆอย่างเข้ามารวมกันมันก็เพิ่มความสุปกปโรกนี่เห็นแล้วได้ยังว่าอาหารสุปกปรกอย่าลืมนะว่า,าหาเรปฏิโกรัญญาพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้สำหรับคนฉลาดเท่านั้น คนโง่พระพุทธเจ้ามาได้สอนอย่างนี้ถ้าโง,ง่จริงๆโง่งับเงือกแล้วก็ท่านสอนอเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐา,านเท่านั้นให้กําหนดรูดลมให้ใจเข้าออกอย่างเดียวไม่เคยสอนภาวนาและพิจรารณาว่ายังไงทั้งหมดไม่มีตำรานั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคติคนประเภทนั้นถ้าไม่สอนอย่างอื่นเพราะท่านทราบดี ว่าถึงซื้อคืนสอนแกไปแกก็กลุ้มใจดีไม่ดีแกด่าครูด้วยมันจะช่วยแกมีความชั่วมากขึ้นแต่ว่าแกมีความชั่วมากขึ้นก็จะสร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นเมื่อมีแกมีความเร่าร้อนเกิดขึ้นเมืเ่อจะแต่เวลาจะตายก็มีาบายภูมิเป็นทีไปเรื่องตายไม่ต้องพูดกันเพราะตายแล้วพูดไปคนตามฟัง คนฟังตามเห็นไ้อยากเว้นไว้แต่ท่านที่กําลังฝึกมโนมยิธิอยู่เวลานี้ <c oughs> แล้วก็เริ่มได้กันหลายคนแล้วเพียงแค่อบรมกันแบบสามครั้งเท่านั้นแล้วไม่อบรมกันทุกวันก็รู้สึกว่าไปท่องเที่ยวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าเป็นความจริงถึงแม้ว่ายังไม่มีการคล่องตัวจะไปได้เพียงแค่ข้าชั่ว เห็นของทั้งหลายเหล่านั้นได้ไม่เต็มร้อยเปอรเซ็นก็ยังดียังมีโอกาสสอบสวนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีนี่คนฉลาดประเภทนี้พระพุทธเจ้าสอนชั้นยอดคืออารมณ์ของพระนิพพานเพื่อคนฉลาดในองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถให้อารมณ์พระนิพพานเลย อย่างอาหารเรเปริโกสัญญาธาตุสีมรณานุสติกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปสมานุสติกรมฐานถือพระนิพพานเป็นอารมณ์เห็นไหมละ่ะท่านมันได้สอนทรงเด็แต่นี้การที่พูดมาน,นี่สําหรับคนที่ยังเข้าใจไม่ถึงไม่ถึงก็อย่าเพิ่มเป็นกลุ่มวางใชอย่าไปสนใจ ไปสนใจเฉพาะกรรมาฐานกองใดกองหนึ่งมันมีตั้ง40กองในกรรมฐา,าน40เลือกเอาเป็นที่พอใจที่พอที่ท่านจะแบกได้เป็นอันวา่าในเมื่อเราพิจารณาเป็นอาหารเรปฏติคุณสัญญาในอาหารเวลาที่จะบริโภคเข้าไปก็อย่าไปติดใจคิดว่านี่มันของสกปรกเราไม่มีอารมณ์ติดในมัน ในเมื่อเราไม่รมไม่ไม่ไม,ไม,ไมีรมติดในมันแต่ทําไมเราต้องกินก็กินเพื่อยังอัตภาพให้ทรงตัวเพราะยังมันยังไม่ตายยังไม่ถึงเวลาตายถ้าไม่ให้มันแล้วมันเกิดอ,อาการกระสับกระส่ายความไม่สบ,บายกายเกิดขึ้นใจที่มันยังเกาะอ,อยู่กับกายมันก็พลอยไม่สบ,บายด้วยเหมือนกับคนที่นั่งไปในเรือถ้าเรือมันถูกคลื่นคลงคนก็พลอยเวียนหัวไปด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังกายปลนเปลือมันเข้าไว้ก่อนแต่ว่าไม่ติดให้มันเราจะไม่คิดว่ามันกับเราจะอยู่คู่กันตลอดทั่วฟ้าดินสลายมีความรู้สึกอยู่ว่ามันมันจะต้องตายสักวันหนึ่งเมื่อพิจารณาอาหารเป็นของสุกปรกก็มาพิจารณาร่างกายว่าร่างกายของเราเมื่อกินของสกปรกเข้าไปแล้วมันสร้างร่างกายของเราขึ้น ร่างกายของเราเจะสปกปรกสะอาดก็จะเห็นว่าร่างกายนี้เต็ม,มปไปด้วยความสกปรกให้เมื่อร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกเราเจะพอใจมีมันต่อไปหรือไม่สิ่งใดที่เป็นของสปกปรกเราไม่ต้องการฉันใดร่างกายของเรานี้ที่สร้างขึ้นมาด้วยอาหารสปกปรกเราก็ไม่ต้องการฉั้นนั้น ถ้าเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้เราจะทำยังไงโอ้ย oh, อันนี้ตัดง่ายเหลือเกิน <c oughs> เราก็พิจารณาต่อไปว่าร่างกายนี้นอกจากจะสกปรกแล้วมันก็มีสภาพไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะเกิดขึ้นมาก็เสื่อมไปเทียนน้อยดันน้อยสุดโทมไปในที่สุดก็เป็นอนัตตาสลายตัว ถ้าจิตใจเรายัางยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็จะสร้างความทุกข์ให้เกิดไม่ได้สร้างความสุขมันสร้างความทุกข์นี่เราก็จะยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรหรือว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสอนเราแล้วถ้าเราก็มีปัญญานี่คนที่พอใจในกรรมฐานสี่อย่างตามที่กล่าวมาในด้านของพุทธจริตคนประเภทนี้เป็นคนมีปัญญา ก็มานั่งพิจารณาความจริงจากร่างกายของเราว่าวันหนึ่ง,ว,นนงวันหนึ่งมันมีความสุขเท่าไรมันมีความทุกข์เท่าไรเอาเฉพาะในเรื่องในร่างกายของตัวกิจภายนอกยังไม่ต้องพูดกันกิจภายนอกที่มันทําให้ร่างกายมีความลําบากทําให้จิตใจมีความลําบากมันมากมายกายกองเอาแต่เรื่องในตัวเราเท่านั้นตื่นขึ้นมาเช้า ถ้าเราไม่ล้างหน้าเราไม่แปรงฟันมันมีความรู้สึกยังไงแล้วคายคกลิ่นเหม็นจากปากหน้าตามันเกิดกลางอาการไม่พอใจอาการลำาคเกิดขึ้นมันไม่เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ตื่นขึ้นมาชาปุุจจาร,ประปัสสวะถ้าไม่มีโอากาสไปขับถ่ายไม่มีไม่มีโอากาสไปขับถ่ายมันต้องถูกทรมานใจมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ ตื่นขึ้นมาเช้าถึงเวลาตอนสายในเวลาอาหารถ้าเราไม่ได้บริโภคอาหารมันสุขถ้มันทุกข์ทั้งๆท,ที่เราบริโภคอาหารอยู่อย่างนี้ร่างกายก็แก่ลงไปทุกวันทุกวันความเสื่อมโทรมของร่างกายกําลังไม่ดีหูไม่ดีตาไม่ดีความจำก,ก็ฟันฝฟืนเลื่อนลอยเลื่อนไปอย่างนี้มันแบอาการของความสุขและความทุกข เมื่อความป่วยไข้ไม in ่สบายเกิดขึ้นมันแบกกายของความสุขและความทุกข์ถ้าหากว่าเรายังติดอยู่ในคนอื่นติดของอยู่ในของอื่นมันเป็นที่รักแต่เราต้องพลัดพรายจากของรักของชอบใจมันเป็นความสุขและความทุกข์ถ้าเราคิดว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรามันตายจริงๆมันจะตายขึ้นมามันแบาการของความสุขและความทุกข ก็ขึ้นชื่อว่ามันก็เป็นความทุกข์ทั้งหมดถ้ามันทุกอย่างนี้เราจะพอใจในร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรชนซีทางไว้แล้วว่าเราต้องการพ้นจากความทุกข์เศรษกิจขึ้นความทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายในวัฏน,นาตายเกิดในวัตตะนั่นก็คือทิ้งคันห้าที่อย่างเดียว คำว่าทิ้งขันห้าก็เรียกว่าวางจิตเป็นสังขารรเปีขาญาณไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วก็ไม่ยึดถือสุขเสียงทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราทําจิตใจให้ไปให้วางเฉยเป็นสังขารรเปีขาญาณวางภาระทั้งหมดไม่กําหนด ว่าอะไรเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดเมื่ออยากจะตายก็เชิญตายอยากจะป่วยก็เชิญป่วยอยากจะแก่ก็เชิญแก่อยากจะพังก็เชิญพังแค่นี้ก็สบายอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้ัหลายผู้รับฟังเป็นอันว่าอาหาเรปฏิกรสัญยากฟังมาทั้งสมถะและภาววิปัสนาญาณอารมณ์จิตของท่านจะเข้าถึงระดับไหนมันเป็นเรื่องของท่านอาตมาก็ถือคำว่าคาตาโรตถาคตา ในเมื่อพระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกชั้นใดอัตมาก็เป็นแต่เพียงผู้บอกชั้นนั้นผลที่ท่านยังหลายจะพึงได้ก็ได้โดยสายตัวตนเองเป็นสําคัญสําหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วขอลาก่อนขอความสมหวังขบรรดาพัานธุพุทธศาสนิกชนนั้นหลายที่ตั้งใจไว้เพื่อมากผลจงได้กับจิตใจของตนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดี